ปาด บ่ได้เปิดไมค์
อ้าว
<laughs> เปิดแล้วตอนนี้เปิดแล้ว สวัสดีครับบ่าวเพชรจากพี่น้ำพุนะครับ คุณจรัญนะครับผม คุณจรัญสวัสดีครับจากพี่น้ำพุครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คือไม่ได้ยินเสียงฉบา <laughs> ไม่ได้เปิดเสียงเลย เปิดแล้วทีนี้เปิดแล้วเปิดแล้ว เปิดหมวกแน่คุณจรัญนี่ เตรียมเสบียงเดี๋ยวไปดูกันไลฟ์สดอีกที่หนึ่ง เตรียมเสบียงแล้วพี่น้ำพุเพื่อนชบาบ่าวเพชร เตรียมเสบียงแล้วเดี๋ยวไปอีกที่หนึ่ง เดี๋ยวจะย้ายไปที่ที่ว่าเราจองไว้ เตรียมเสบียงแล้ว <laughs> หัวอย่างเดียว เมื่อวานนะครับไปดูหลังบ้านของเพื่อนชบาอยู่ดูวิธีการหลายๆอย่างนั่นแหละ หลายๆท่านถึงจะเป็นเพื่อนกันก็มีวิชาความรู้ที่ดีไว้ แล้วก็มีเพื่อนๆเราเข้าไปดูเนาะวิธีการ ทำการเข้าไปคุยกับ ฝ่ายของ YouTube ฝ่ายดูแล YouTube การเข้าไปคุยยังไงก็ดูตัวอย่างเด้อเพื่อนชบาทำไว้ให้อยู่ในคลิปนั่นแหละ เพื่อนชบาก็ไลฟ์สดเมื่อวานนี้เนาะ เป็นธรรมดาคนไม่ค่อยได้คุยเรื่องไลฟ์สดไม่เหมือนเราไลฟ์สดทุกวัน คุยทุกวันแหละ ปาดมือนี่เพื่อนตุ้ยมีอันท่านจรัญมากินข้าวนำ <laughs> รอบสองจ้ารอบสองแล้วเพื่อนรอบสองแล้ว
สวัสดีพี่ๆทุกท่านเด้อมัดรวมมัดรวมมัดรวมจ้าตัวเองมัดรวมมัดรวมเด้อ
มัดรวมเลยมัดรวมเลย นู่นเอารถคันนู้นมานู่นเอารถคันนู้นมา มีหัวหน้าใหญ่เพิ่นมานั่งกินข้าวนำหัวหน้า